เสียงหล่อนะห้าสี่สามสองกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ครับวันนี้ผมเกษตรชนะเสรีชัยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์พาคุณผู้ชมไปเที่ยวยุโรปกันอยู่ฮะ ไหนนับสิ
พรุ่งนี้ไปหาดใหญ่
เฮ้ย กลับเมื่อไหร่ฮะ
ครับเย็นพรุ่งนี้
อ๋อไปวันเดียวกลับไม่เป็นไรเรื่องของอาจารย์ อย่าให้มันกระทบกับวันที่เราอัดเทปแล้วกัน
ขี้เกียจไป
ไปทำไมไปประชุมเนี่ยเหรอฮะ
เหนื่อย
มีใครเป็นคนเชิญหน่วยงานไหนฮะ
ไม่รู้จักเลยเขาเขาเป็นอาจารย์อยู่มหาลัยอะไรเนี่ยเขาจัดงานสัมมนาแล้วเขากลัวเพราะว่า มันเป็นเรื่องประเด็นที่ดุเดือดแล้วเขาบอกว่า มีคนมากระซิบถามเขาว่า อาจารย์ซื้อประกันนี่ยังทำเรื่องนี้
ถามถามอาจารย์หรือถามใคร
เขาถามเขาไม่ได้ถามผม
จานที่เชิญ
อืม
เรื่องอะไรประเด็นอะไร
บอกไม่ได้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวรายการพูดออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเขารู้
ไม่เป็นไรเทปนี้กว่าจะออกเนี่ยมันอาจารย์
ไม่ไม่ไม่เขากลับไปเช็คบิลได้ อาจารย์เขาก็เลยโทรมาหาผมบอกว่า
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมก็บอกเอองั้นเดี๋ยวผมไปเป็น moderator ให้
อืม ได้ว่าอะไรอาจารย์หนังเหนียว หรือว่าซื้อประกันไว้แล้ว
คุณผู้ชมถ้าเกิดผ่านมาถึงอายุป่านนี้ทำเรื่องอย่างนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาสามสิบปี อยู่บนถนนมาเก้าปี
ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมันมันมันมีอันตรายมันมี
เคยเคย
ศัตรูมันมีอะไรอย่างเงี้ย
เคยต่อสู้กับโรงไฟฟ้าราคา เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยถ้าเกิดจะไม่เคยต่อสู้ก็เงียบๆไปซะ
แล้วมันจะไปสู้ตรงไหนอ่ะ
สู้มาแล้วทำมาหมดแล้ว
อะไร สู้ยังไง
สู้ในรูปแบบของผมที่คนอื่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือปกติเนี่ย นักวิชาการนี่ไปช่วยชาวบ้านเนี่ยก็ต้องแต่งใส่ย่ามอะไรเงี้ยผมลุย ชแนล
อืม อืม
ชุดผมดีกว่าชุดผู้จัดการกับชุดเจ้าของโรงไฟฟ้า เออ
อืมแล้วไปทำอะไรเขาอ่ะ
ก็ไปช่วยชาวบ้าน
อืม ช่วยได้ไหม
เจ้าของก็ช่วยได้ก็ไม่สร้างเลยตอนถึงปัจจุบันก็ยังสร้างไม่ออกบ่อนอกหินกรูดใครคิดว่าใครเป็นคนทำ
อืม อื ม
แต่ว่าเราสร้างความสับสนในเจ้าของโรงไฟฟ้าเลย
ว่า
ของเขาก็ดีนะผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาอะไรเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยเพียงแต่ว่าผมสร้างความสับสนให้มนุษย์มาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม อืม ว่าปกติพวก
แต่ปัจจุบันผมยิ่งทำในแนวนี้หนักเลย
แนวแนวนี้เขาเรียกพวกอะไร เอ็น จี โอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ เอ็น จี โอ ต้องต้องต้องเป็น non organized ผมเป็นอาจารย์ผมผมเนี่ย จี โอ ตัวใช้ตัวแท้ government organization ก็ผมเป็นข้าราชการ
อืม อืม
government officer
อืม
แต่มันมีหลายอย่างเขาจะมึนๆงงๆกับผมว่าผมเป็นอะไรแน่
อืม
แต่จังหวะที่มึนที่สุดก็คือต้องแต่งตัวให้มันหรู
อืม
ฝรั่งฝรั่งมามันก็งงใครก็งงเลยนะแต่งให้หรูแต่พูดเรื่องชาวบ้าน
อืม อืมเป็นตัวแทนชาวบ้าน
ไม่ใช่เป็นตัวแทนแต่ก็พูด
เป็นปากเป็นเสียงแทนเขา
ก็เป็นปากเป็นเสียงชาวชาวบ้านนี่มันสวย
ตกลงมันช่วยได้ใช่ไหม
ก่อนแล้วฮะ ก็ช่วยมากี่อันเลยสามสิบปีวิธีวิวิธีการผมเนี่ยคนอื่นเขาไม่ค่อยนับผมเป็นพวกเพราะเขาเขาไม่รู้ผมพวกไหน
อ๋อโอเค ว่ามันพวกไหนกันแน่
ใช่
อ๋อ
ปัญหาก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดนับผลเป็นรูปธรรมเนี่ย เอ็น จี โอ ก็ เอ็น จี โอ มันนับนับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะ
อืม
อย่างนั้นช่างมันเถอะอย่าไปรู้เลยนั่นมันมันเรื่องไม่ได้เรื่องของคุณผู้ชมที่กำลังจะซื้อหนังสือเรา
หน้าที่คุณผู้ชมคือ
ซื้อหนังสือ
ดูแล้วซื้อหนังสือไปซะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
เห็นเขาบอกว่าช่วงหลังๆมานี่ยอดสั่งหนังสือลดลงมากเนี่ยฮะ
จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราถ่ายญี่ปุ่นมาปีหนึ่งต่อกันไม่เห็นที่จะเปลี่ยนประเทศก็ได้ <laughs> ผมว่าคนดูเขาก็อาจจะอยากสนับสนุนรายการแต่เขาไม่รู้จะซื้อญี่ปุ่นมา
เออ ใช่
ติดต่อกัน
ซื้ออาเซียนอาเซียนสมัยยังไม่ได้พูดถึงเลยพี่เล็กโชว์หน่อยฮะ
อ่าดูซะหน่อยครับ
ถือสองเล่มสองมือพร้อมกันเลยฮะโชว์พลังแขน
หนักนะครับ
คือไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่พูดถึงจะให้ยกโชว์ตลอดเนี่ย
ไม่ดีนะ
ดูดูอย่างนี้ก็ชัดแล้วไงเปรียบเทียบเล่มไทยเล่มภาษาอังกฤษ
เห็นไหมฮะ เล่มไหนเล่มไทยฮะ
เล่ม เนนภาษาไทยครับ แล้วก็น้องนี่ก็เป็นชาวมาเลก็เป็นภาษาอังกฤษ
น้องนี่คนนี้เป็นชาวมาเลยฮะ พี่เล็กรู้ได้ไงฮะ
เดาเอา <laughs> ใช่
ไหนดูข้างหลังหน่อยดูปกหลังหน่อยปกหลังปกหลัง
นะเหมือนกัน
ปกหลังเหมือนกัน
ไม่ต้อง เหมือนกันก็โชว์เล่มเดียวก็พอสิ
ไม่ได้มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
อาเซียนสมายเป็นผลงาน ชิ้นเอกก็ว่าได้นะที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ได้ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นหนังสือที่เขาเรียกอะไรนะ Coffee Table ใช่ไหม
โอ
อืมประมาณนั้นแหละเป็นหนังสือที่ได้สปอนเซอร์เยอะ
้
ก็ไม่ต้องขายสิสปอนเซอร์สนับสนุนไปแล้ว
ก็ขายนี่คือกำไรไง
อ๋อสปอนเซอร์ support ต้นทุนไปเรียบร้อยตอนนี้ที่ขายอยู่ทุกเล่มทุกเล่มนี่คือกำไรทั้งนั้น
นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะไปรู้วิธีการบริหารได้ไงเรา
ใช่
นะ
ผมผมรู้ ผมบอก
อาเซียนสมายเป็น ผลงานของช่างภาพระดับแนวหน้าของเมืองไทยและก็มีดร.ธรมีพี่รุ่งมณีเป็น
บรรณาธิการ
บรรณาธิการนะฮะก็ขอรวบรวม
เขียนด้วย จริงแล้วเนี่ยคุณเมย์ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเรานำเข้า เรื่องของอาเซียนสมายเนี่ย เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเรารายการเที่ยวกับธรณ์เนี่ยจะไปจัด
อืม จะไป
นอกสถานที่
จะไปจัดอะไรแล้วในเมื่อเทปที่เรากำลังออกอากาศวันนี้ที่เราอัดเนี่ยมันจะไปจัดมันจะไปออกอากาศวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ไอ้รายการเขามีหลังจากนั้นไง
มันมีวันที่สิบหกไง
ไม่ใช่สิบหก สิบหกนี่คือเราไปถ่ายทำแล้วก็ไปออกยี่สิบสาม
อืมไม่ได้ใช้ออกไทยสดนี่
แล้วเราไม่ได้เชิญคนไปงานอะไรนี่ด้วยเหรอ
เชิญไปทำไมกินฟรีบ้าเหรอเชิญคนอื่น
อ๋อถ้ากินฟรีก็กิน
เฮ้ยคุณผู้ชมรายการนี้ไม่ได้มีออกแบบไว้แต่เชิญคนไปช่วยแย่งสิ่งที่ผมจะได้ฟรีนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่คอนเซปต์ของรายการตั้งแต่ต้นแล้วเราเชิญเชิญเชิญคุณผู้ชมมาซื้อหนังสือเรา
อืม
หาอาหารให้เรา
อืม อืม
เอออะไรพวกนั้นแต่ถ้าเกิดเรามีอาหารเราจะไม่เคยเชิญคุณ
อืม
เราจะไม่แบ่ง
ผู้ชมไป เออเราไม่เคยเชิญคุณผู้ชมไปกินอาหารเรา
ทำไมอ่ะ โอเคโอเค
อืม
ชัดเจนฮะ โอเคแล้วไงต่อ
มันน่าจะชัดนะทำมาเก้าปีเพิ่งรู้คอนเซปต์รายการเหรอวะ
โอเค แล้วแล้วยังไงเราจะมีอะไรฮะ
เดี๋ยวจะไปก็เราจะไปงานเปิดตัวอาเซียนสมายซึ่งวันนั้นเนี่ยตอนนั้นทั้งตอนเนี่ยจะพูดถึงอาเซียนสมายเลย
ถ้าเรามีช่างภาพไปเนี่ยผมแน่ใจว่าเราอาจจะไม่มีกล้องไป
อย่างลึกซึ้ง
<laughs> ช่างภาพเราอาจจะถือมือถือถ่ายเอา
ไม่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 คือช่างภาพเราไม่ต้องไปก็ได้แต่กล้องต้องไป
อืม
เพราะกล้องอันกล้องเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของงาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันทำให้ดูหรูขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันทำให้
อืม
อ๋อ
ดูดีดูมีอะไรต่ออะไรกล้องกับไมค์
เอาเป็นตัวเหมือนเป็นพวก mock up ไม่มีเครื่องมีแต่ไอ้นี่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่เขาดูรู้เดี๋ยวนี้เขาฉลาดพวกพวกสปอนเซอร์
ไม่เป็นไรหรอกถึงเวลาก็เอาภาพจากกล้องมือถือมาใช้
อืม ไม่ไม่ก็มือถือไม่ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณภาพ
อืม
มันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือกล้อง
เข้าใจไหม
อ๋อเวลา
เบต้าตัวเท่าควายกับกล้อง ไอโฟน หก คุณภาพมันก็เกือบเกือบจะเท่ากันนะยุคนี้แล้วยิ่งออกทีวีระดับนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
super mega full เอช ดี อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าความน่าเชื่อถือของการถ่าย
แต่ เวลาคนเดินผ่านกล้องพวกนี้เขาจะรู้สึกดีใช่ไหมกล้องตัวใหญ่ๆใช่ไหม
เอามันแหงอยู่แล้ว
เผื่อไปบางทีไปคุยกับผู้ใหญ่ผู้โตคนใหญ่
อ๋อ
อืม
คนโต
อืม
อืม
อ่ามันก็จะดูดีอาจารย์เขาไปถามว่าเป็นไงมั่งหนังสืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็จะเข้าไป
เออ
ถาม
อยู่ไหมแล้วเราจะพาใครไป
เข้าใจไหม
เอาใครไป
ไม่รู้ถามช่างภาพเลยเขาอาจจะไม่อยากไปก็ได้ งานราตรีกินฟรี
อืม อืม
สปอนเซอร์ใหญ่
ไม่เป็นไรวิธีการง่ายๆก็เอาเอากล้องไปเอาขาไปแล้วก็ตั้งไว้แล้วเราก็ไปเดินอยู่ตามโต๊ะอาหาร กล้องก็
เฮ้ยต้อง
record ไป
ได้ไม่ไม่ไม่เราไปถ่ายถ่ายนิดนิดหน่อยหน่อยพอให้
อืม
พอเขาเขาคือ
งานหลักคือไปกิน
คือหลักการการกินเนี่ยมันต้องให้เขาถูกตอนแรกต้องไปถ่ายกันนิดนิดหน่อยหน่อยพอให้เขาคุ้นหน้าเราก็บอกพี่ขอบคุณมากเลยโหวันนี้เอาน้องตามสบายเลยอันนี้เราก็ค่อยทิ้งกล้องไม่ใช่อยู่ดีไปถึงก็ทิ้งเลยมันจะจะเดี๋ยวมันจะ
อืม
มา
เสีย
มา
เสียคอนเซปต์
โอเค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 
ต่อครับต่อต่อดูวิดีโอผมนี่อ่ะ
อย่าลืมนะอาเซียนสมายใครที่สนใจโทรศัพท์ไปสอบถามได้
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูรายการเอาไปขายกันวันนั้นเลยเห็นก็บอกจะประมูลอะไรเยอะ
ครับ
นี่อะไรเนี่ยคุก
อืม
คุกที่ไหนเล่า
ไม่คุกผมเห็นนั่นนะ
โบสถ์อาจารย์
อ๋อโบสเลยโทษที
อืม
อ๋อเราอยู่ที่เมืองบรูชนะครับเมืองบรูชอยู่ในเบลเยียมเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดของเบลเยียมถ้าคุณมีเวลาที่เบลเยียมที่เดียวเนี่ยคุณไปที่นี่บรัสเซลบรัสเซลสวยสู้ที่นี่นี่ไม่ได้กิจกรรมที่นี่ก็มีมากกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเบลเยียมเพราะจะมีล่องเรือไปรอบๆดู
อ่า อืม
แสงสียามราตรีช็อกโกแลตเบลบรัสเซลมีขายที่ไหนเนี่ยบรูชมีมากกว่ามีไม่ต่ำกว่าสามสิบล้าน
อืม โอ้ ช็อกโกแลตร้อนนี้อร่อยไหมอาจารย์
ช็อกโกแลตร้อนอิตาลีอร่อยกว่าช็อกโกแลตเบลเยียมเขาเป็นช็อกโกแลตสูงศักดิ์ศรี
อ๋อ อ๋อที่ว่าเป็นชิ้นๆ
ใช่เป็นชิ้นชิ้น handmade เบอร์เปิดชิ้นเขาจะไม่ไม่ค่อยเน้นช็อกโกแลตตลาด
อืมอืม อืม อ๋อ
ตลาดก็จะเป็นพวก นี่อะไรเนี่ย
อาจจะ
โบสถ์แบบสมัยก่อนผมชอบนะครับคือของพวกนี้มันต้องดูใจเย็นๆคุณผู้ชมนั่งดูว่านี่จะปีนขึ้นมาบนยอดได้ สองร้อยเก้าสิบสามขั้นนะจำไม่ผิด
ขึ้นไปบนหอคอยนี่อาจารย์
ใช่
โอ้โห อืม
ขึ้นไปบนหอคอยก็จะมองเห็นเมืองทั้งเมือง
อืม
ระฆังก็จะหงิ่งงาง ระฆังในยุโรปก็จะดังตลอด ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหลุมศพหลุมศพของแถวนั้นเขานิยม ก็คือจะสร้างเป็น
นี่อัศวินใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่นี่เซนต์นี่ในโบสถ์
อ๋อเซน
เซนต์ในโบสถ์เนี่ยแต่พวกเซนต์เนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนสลักบ้างถ้าอิตาลีใช้หินอ่อนหมดเบลเยียมจะมีบางอันใช้อย่างเหล็กหล่อเมื่อกี้เป็นชุดเหมือนเสื้อเกราะนะฮะอ่าแล้วเข้าเข้ามาข้างในก็จะเป็นรูปพระเยซูอ่าเรื่องประวัติพระเยซูมันต้องมีทุกโบสถ์อยู่แล้วเป็นกติกาขั้นต้นซึ่งแต่ละโบสถ์ก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีกระจกสีซึ่ง
อ๋อฮะ อืม อืม
ในเบลเยียมเนี่ยสวยสู้ในอิตาลีหรือในฝรั่งเศสในบางเมืองไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นเมืองชิลใจอ่ะเดินเข้าซ้ายออกขวาดูอย่างเงี้ยช่วงเวลาชิลใจที่สุดก็ช่วง
อืม
ฟ้าเปลี่ยนสี
อืม
อืม
ฟ้าเปลี่ยนสีต้องมาที่จตุรัสแล้วก็นั่งยิ้ม
อืม
นั่งยิ้มแล้วก็ดู บรรยากาศรอบๆจิบเบียร์
อืม
ซึ่งร้านเบียร์อยู่ตรงข้ามโบสถ์ นะฮะเพราะงั้นจะให้เห็นได้ชัดเจนว่า
พอเมาเสร็จก็เข้าไปสารภาพบาป
ประมาณนั้นแต่ก็จริงๆก็จะชี้ให้เห็นว่าอาชญากรรมไม่เกี่ยวกับว่าความใกล้ของร้าน
จะอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนใช่ไหม
เหล้าเบียร์ ไม่หมายความว่าหลังเราพยายามจะวัดห่างร้านเบียร์ต้องห่างจากวัดแค่ไหนเนี่ยจริงๆมันเกี่ยวที่
อื ม
นิสัย
มันก็ไม่ได้ห่างนะถ้ามาดูตรงหลังวัดชนะเนี่ยฮะ
นั่นนี่ไม่รู้
มันติดกำแพงวัดเลยนะฮะ
ยศยศผมจะกินอะไรบ้างเมื่อกี้เห็นหนูดาวอยู่ในกระจกใช่ไหมฮะเมื่อกี้หนูดาวอยู่ในโรงแรม
อ่าฮะ
เราต้องถ่ายกลางคืนด้วยเพราะเดี๋ยวจะนึกว่าผมเมคมั่วแกล้งไปเดินเดินผ่านโรงแรม อันนี้เป็นอาหารฟราย เฟรนช์ฟรายแต่จริงๆเฟรนช์ฟรายไม่ได้มาจากฝรั่งเศสมาจากเบลเยียม
อ๋อ
อ่ะแล้วหมายเรียกเฟรนช์ฟราย
นั่นเป็นหนึ่งในร้อย
ว่า
Did you know ของหนังสือซึ่งเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่มันจะออก
อืม
ลองบอกมาหน่อยดิ จริงๆจริงๆมันมีข้อมูลผมเคยอ่านผ่านๆตาอยู่ ทำไมมันถึงกลายมาเป็นเฟรนช์ฟรายในเมื่อมันมาจากเบลเยียม
เหมือนหมวกปานามา
ไม่ได้ทำที่ปานามา
อืม
ใช่ก็เคยพูดกันไปหลายคนแล้วว่าหมวกปานามาทำที่เอกวาดอร์
อืม
แล้วทำไมหมวกปานามาถึงชื่อหมวกปานามา
อืม
เบลเยียมเป็นเมืองที่ติดกับฝรั่งเศส
อือหือ
ภาษาก็ใช้ฝรั่งเศส นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เบลเยียมค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสเยอะเพราะฉะนั้นของในเบลเยียมที่เริ่มต้นในเบลเยียมมันก็ไปแพร่ระบาดเข้าฝรั่งเศสแล้วมันค่อย go inter
อ๋
อืม
อมันเรียกว่าแม้ว่ามันจะเกิดที่เบลเยียมแต่มันเป็นดังในฝรั่งเศส
ใช่
คนก็เลยคิดว่ามันเป็นเฟรนช์ฟราย
ถูกต่อให้ต่อ
อืม
เนี่ยเฟรนช์ฟรายเขากินกันเป็นพิถีพิถันนะใส่กระป๋องแล้วก็ใส่โรยเกลือไอ้นี่เจ๋ง หอย แมงภู่แบบเบลเยียมอบไวน์แดง
อืม
คือไม่อยากกินอบไวน์แดงก็ต้องกินอบไวน์แดงไวน์ขาวไวน์อะไรสักอย่างเพราะมันมีแต่ไวน์ เราจะตักขึ้นมาทีละตัวก็แงะแล้วก็กินก็ก๊อบก๊อบ เออความอร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มมันไม่ได้เรื่องก็จริงแต่เราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดติดไปด้วย
อืม
เป็นไฟก็กินกับ ketchup หอยก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ส่วนใหญ่พวกนี้ก็กินความหวานของเนื้อหอยเลยไม่ได้มีปรุงแต่งกับเหมือนกับเราซีฟู้ด
ไม่มีอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
คือ หยุดนิดนึงนะฮะ
ตัวเล็กจัง
ตัวเล็กตัวเล็กซึ่งมันมันมันไม่ใช่ของแมงภู่มันนิวซีแลนด์
อืม อ๋อ
รสชาติมันคนละอย่างกันคนละเรื่องไอ้น้ำจิ้มเนี่ยผมก็พยายามจะเสนอเขาสปชเขาไม่ยอมปฏิรูปน้ำจิ้ม
<laughs> จะปฏิรูปยังไงอาจารย์
พี่เล็กรู้ไหมเนี่ยว่าชาติไทยเนี่ยไอ้ของที่เราเก่งเนี่ยเราไม่พยายามจะใช้
อืม
ไม่มีประเทศไหนในโลกเนี่ยทำน้ำจิ้มเก่งในประเทศไทยแล้ว
อร่อยที่เหมือนไทยนะผมว่าอืม
ไม่มีทางผมไปมันทั่วโลกแล้ว มันที่ไหนอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่กินแล้วแม่งลิ้น
แจ่วก็แจ่วแจ่ว
จะอ้วกแตกแจ่วจิ้มซีฟู้ดขนาดน้ำพริกศรีราชากระบุ้งกระบังยัง ครองตลาดโลกแล้วจีนก็จิกไป
จีนเหรอจีนจีนเอาเป็น
ใช่ทำทำเขียนเลยนะศรีราชา
ใช่เขียนว่าศรีราชาแต่ made in China
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วก็อื่นๆอีกมากมายมหาศาลเรื่องของไทยแจ่วเนี่ยใครคิดโอ้โหน้ำจิ้มเรามีล้านแปดมีประเทศไหนว่าน้ำจิ้มฝรั่งพาไปกินหมูกระทะเนี่ยมันเจอน้ำจิ้ม
ใช่
<laughs> เรียกมันตักมันนึกว่าซุปด้วยซ้ำผมก็เห็นคนหนึ่งมันตักใส่ถ้วยซุป
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้มีแต่ประเทศนี้เท่านั้นที่สามารถผลิตน้ำจิ้มมากินกับ ไอ้ ประเทศไอ้อาหารซีฟู้ดเนี่ยของฝรั่งเนี่ยกินกันทั่วโลกไม่มีน้ำจิ้มไม่เลือกอยู่สามอย่างแค่ฉับทาท่าซอส
อืม
อืม
ยิ่งอยู่สองอย่างแล้วอีกอย่างนึงก็กินใส่เกลือ
อืม
จบ ไม่มีไม่มีประเทศไหนที่
ไม่มีสีสันเลยนะ
อืม
อืมไม่มีทาง
แต่ซีฟู้ดเราก็จะหนาว
แล้วอาจารย์จะไปปฏิรูปกับเขายังไงล่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยทำไมเราไม่ทำ
อืม
ทำให้มันเป็นอะไรที่มันชัดเจนจุดเด่น
จุดเด่นไปเลย อืม
ซัดมันทำได้ทั้งเรื่องของความหลากหลาย
ทำเป็นของฝากก็ได้เนาะ
มันไอ้นั่นเป็นการตลาดซึ่งทำที่หลังแต่เราพูดว่าประเทศไทยหลากหลาย
อืม
มาเลเซียก็พูดใครก็พูดโอ้ประเทศเราเพราะคำว่าหลากหลายนี่ทำให้คนอยากมาเที่ยว
อืม อืม
แต่ก็เราขึ้นว่าประเทศไหนในโลกนี้มีน้ำจิ้มเยอะนะประเทศไทยซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความหลากหลาย
อ
คนมันคิดอะไรโอ้
ืม
หมดแล้วหมดแล้วหมดหมดหมดเครดิตของการพูดเรื่องอย่างนี้แล้วต่อต่อ ไม่ ลอยเห็นไหมหอยตัวเล็กๆก็กินกินที่นี่ต้องกินหอยตัวเล็กๆครับ
อืม
จิ้มออกมาลากออกมานะฮะไม่มีพยาธินะครับไม่ต้องคิดนะครับผมขี้เกียจตอบคำถามแล้วเดี๋ยวนี้ผมตอบคำถามทุกวันผมไม่นั่ง
อืม
search ชื่อผมอยู่ใน Google เนี่ยปรากฏว่าไอ้ชื่อผมขึ้นในต่างเรื่องต่างๆไลฟ์ต่างๆเพียบเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสปชเลย
แล้วก็เป็นเรื่องทะเล
เมื่อวานก็ปลานีโม ที่คนเอาปลามาเนี่ยก็นั่นนะผมเขียนด่าแล้วก็เรื่องนุ่นเต่าเมื่อวันก่อนก็เป็นรูปปลาดาวเรื่องก่อนเปิปิงบีนุ่นหอยยักษ์
อ๋อที่คนจับขึ้นมา
คือทั้งหมดเลยไม่
ไม่เกี่ยวกับสปชเลย
แทบจะมีหน่อยนึงตอนมรดกโลกกำลังสับสนในชีวิตอยู่อันนี้สีเขียวนี่คืออะไรรู้เปล่า
อืม ไหนอะเขียวย้อนกลับไปนิดนึงฮะ
หมดเวลาแล้วอย่าไปย้อนมาก
นี่ไหนเขียวใหญ่ๆนู่นน่ะเหรอ
โทษทีไม่ใช่เขียวใหญ่ๆนะมันรัสเซียเลขหนึ่งเลขหนึ่งดูเลขหนึ่ง
ก็เลขหนึ่งอ่ะ
ซีจี ก็คือเลขหนึ่ง
อืม
อ่าตอนนี้เราจากบรัสเซลมาอยู่เมืองใกล้ๆแล้วจากเบลเยียมมาเมืองใกล้ๆต่อครับ
ไหนไหนบัสเซลอยู่ตรงไหนฮะ
ก็เลขหนึ่งเนี่ยนะข้างบน
ก็ติดติดกับฝรั่งเศสไง
อืม ต่อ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 นี่ปารีส
อืม
เรามาฝรั่งเศสอย่างที่ผู้คนชอบเลยเห็นไหมลงมาข้างล่างเห็น ซี จี ไหมฮะดีมากเลย
ซี จี ตรงไหนฮะนี่มันเอากล้องถ่ายไปตามแผนที่เนี่ย
<laughs> ปึ๊บปึ๊บมาไล่มาเรื่อยเรื่อย
ไม่ไม่ไม่แน่ดูดิไม่มี
เอ ยี่แปด ไปไหนเนี่ย
นี่มันแผนที่ของอะไรฮะรถไฟฟ้า
รถยนต์เลย
แล้วย้อนขึ้นไปอีก <laughs> กลับมาปารีสโอ้
อันนี้แสดงให้เห็นว่าไปกับพี่เล็กเนี่ยไปทางนี้
ไปลูฟ
วิ่งวนไปทางนี้เห็นไหมเนี่ยสวย
เออแล้วไปลูฟ
แม่น้ำ
อ่ะ
แม่น้ำหลัว ถ้าเกิดพูดถึงหยุดนิดนึงครับจะจะจบแล้วหยุดนิดนึงถ้าเกิดพูดถึงเวียนนา ก็ต้องพูดถึงแม่น้ำ ดานูบ
บลูดานูบ
ใช่ถ้าพูดถึงเยอรมันก็ถึงพูดถึงแม่น้ำไรน์ผมกำลังเขียนอยู่
อือหือ
สองฝั่งแม่น้ำไรน์ เข้าใจอีกสามปีน่าจะจบ อ่าแล้วก็ ถ้าเกิดพูดถึงฝรั่งเศสพูดถึงปารีสไม่ได้พูดถึงฝรั่งเศสปารีสก็ต้องพูดถึงลุ่มแม่น้ำหลัว
อือหือ
พูดถึงลอนดอนก็ต้องแม่น้ำเทมส์ใช่ไหม
อ่า
อืม
แต่เทมส์สั้น แม่น้ำที่น่าจะตามรอยจริงๆก็มีแม่น้ำไรน์ยาวมากดานูบกำลังทำอยู่ยาวมาก ตอนนี้ภูเขาไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็เลยจะเล่นตามแม่น้ำเนี่ยล่อกันง่ายๆ เอ่อแม่น้ำรัวเป็นแม่น้ำของฝรั่งเศสที่น่าสนใจมาก
ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดแม่น้ำครับ
รัวไง
จากเมืองลัว
ไม่ใช่
<laughs> เหมือนกับบ้านบ้านเราแม่น้ำน่าน
แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อพี่เล็กต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยานี่ชื่อเมืองเจ้าพระยาป่ะ
เปล่า
อืม
ก็เขาถามไงก็ตอบสิ
บางถามว่าต้นต้นกำเนิดของแม่น้ำลัวนี่อยู่ที่ไหนอาจารย์
แล้วต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ไหน
อยู่
ไม่เกี่ยวกับเจ้าพระยาตอบก่อนว่า
<laughs> อยู่ทางเหนือ
ก็ ก็พี่เล็กเป็นคนไทยแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่คนประเทศไทย
ก็
อืม
พี่เล็กยังตอบไม่ได้เลยแล้วแม่น้ำรัวอยู่ฝรั่งเศสผมเป็นคนไทยทำไมผมต้องตอบได้
ตอบ เอ้า
อ๋อจะสรุปว่าผมก็ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมรู้แต่ผมอาจจะไม่ตอบก็ได้
อ๋อ อ้าวไม่เป็นไรไว้
คุณผู้ชมไม่มีจริงๆช่วงบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งเอาเวลาไปอาบน้ำตัดขนแมวทำล้างรถทำอะไรก็ได้นะฮะช่วงเวลาตรงนี้หรือปิดโทรทัศน์ไปก็ได้พักเครื่องบ้าง
ทะเลาะกันก็
นะไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไรมากมายสักเท่าไหร่คือไม่ได้ดูก็ไม่ได้พลาดอะไรในชีวิต
รายการอย่างเงี้ยมันหาดูไม่ได้ถึงบอกว่าเราพยายามเสนอสิ่งที่คุณผู้ชมไม่มีวันเจอได้ในรายการอื่น
เหนื่อย
รู้แล้วก็ไม่บอกแล้วมันจะมานั่งจัดรายการทำไม
ไม่ได้จัดรายการเพื่อให้ได้เช็คตามมูลค่าที่สมควรกับความรู้ที่จะถ่ายทอดไป
อ่า
มันรู้จักเสียสละเพื่อสังคมบ้าง
นี่ไม่ใช่รายการหมอชาวบ้านนี่รายการเที่ยวกับธรณ์ฟังคอนเซปต์ให้ชัด
โอเค
แล้วการการรู้จักต้นกำเนิดแม่น้ำรัวเป็นการเสียสละเพื่อสังคมตรงไหน
แล้วมันจะกักไว้ทำไมล่ะ
ก็มันเป็นอย่างเนี่ย คนเรารู้หมดมันก็เลิกกัน
เออ
ผมรู้ว่าต้นกำเนิดแม่น้ำลัว ผมก็ไม่ได้จะเลิกกับใครหรอกฮะ
ก็เลิกดูรายการไง
เขาเลิกไปตั้งแต่ <laughs> หมดเวลาแล้วใครที่สนใจ อยากจะรู้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับแม่น้ำอะไรที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะฮะ ไปเที่ยวยุโรปก็เล่มนี้บนเส้นทางสายน้ำแข็งหรือถ้าจะไปโตเกียวก็เล่มนี้ฮะ แต่ใครอยากจะไปไกลหน่อยอยากไปกาลาปากอสก็นี่เลยฮะ นะ
วันที่เพิ่งเปิดดูรายการครั้งแรกเขาคงงงว่าไอ้กลุ่ม
เขาก็จะไม่ดูอีกเลย
มนุษย์คนนี้เนี่ยมันสามารถเขียนหนังสือ เล่มใหญ่เล่มเล็กเขียนไม่ได้ทุกเล่มเนี่ยมันเขียนไม่ได้ยังไง
นี่คือรายการเที่ยวกับธรณ์นะฮะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ
จบแล้ว
บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งจำเวลาไว้ไม่ได้พลาดอะไรหรอกฮะ จบรายการนี้ดูสายพยากรณ์กันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามใครที่สนใจหนังสือของอาจารย์ธรนะฮะก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่